อันนี้ก็หลานยายเคน
ผู้ข้าง
ผู้หนึ่งก็เป็นหลานสะใภ้กำลังทำเป็นศาสนพิธีกรพิธีการินีบ่
หลานสะใภ้ในคล่องนะ
ครับ
เรื่องพิธีการ
ครับ ศาสนพิธีการินีนะเนี่ย เออเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงก็ต้องการินีนะ อันนั้นอีหยังนี่สันเจ้าคือยืนอยู่สันก็บ่นั่งลง
ก็เบิ่งอยู่ท่านเป็นนั่นเนาะท่านถึงบทบาท
เออนั่งลงเนี่ยเพราะว่าเป็นพ่อเป็นแม่เฮาเออ ให้หาเทศเองนะบัดเนี่ย หาลงหาลงหาลงลุงห้องหยังบ่มาก็สุดก็สิได้เฮ็ดมาหาอาจารย์นี่ล่ะ อาจารย์เพิ่นม่วนพระให้เออ
ที่แรกผมคือม่วนมาจังไดมันคือเป็นได้เป็นของเจ้า
เพราะว่ากูก็บ่ได้มาประจำทุกปีเด้
จากเพิ่นม่วนมาแบบใดบุเฮาก็เฮ็ดแบบเพิ่นม่วนนั่นล่ะ
เออ เออนั่นล่ะเพิ่นก็อยู่สำนักงานเลขาเพิ่นอยู่หั่นเด้อบัดนี้
ระวังจ้าจ้า
เออ เพราะว่าผู้อื่นเพิ่นไปไปมานะบ่เพิ่นบ่ได้อยู่ประจำคืออาจารย์เด้อเนาะ
โอ้ได้ไปถึงต่อกันเพิ่นเอามาน่ะ
อาจารย์เพิ่นอยู่ประจำเพิ่นก็สิดูแลเฮาอ่า
เนี่ยของคนนึงเนี่ย อืม
โอ้ยายได้หอห้องงามแท้นี่แหม
คนละคนละคน เอาที่เอาส่วนที่จอม
มาที่หลังงามตัวนี่แหม
ไปไปก็
เลือกเองเนาะว่างามจังไดอะไรยายเพิ่นมีพญานาคมีพระพุทธเจ้า
เอาสารไปตรงโน้นสารไม่ต้องศาสตร์นั่น
สารไปมาอี
อ่า
เลื่อนตรงโน้นอ่า
หลาอีหลาไปทางพุ่น
หกเสียนเก้าเสียนไปเลย
เออ
หกเสียนกลุ่มไปอยู่
โอ้สัวสิแล้ว เฮ็ดเรียบๆยังงามได้ส่ำนี้เนาะ เออสร้างก็บ่แม่นผู้ใดก็ลูกเขยเพิ่น เออ รุ่นกันพร้อมเทิงเฮ็ดไปพร้อมรุ่นกันพร้อมเด้เนี่ย ส่งเอ็นคิงเองว่าเถอะ อ่านิมนต์เลยครับนิมนต์เลยครูบาอาจารย์นั่งเลยครับ อาจารย์นิมนต์เลยครับเอาเจ้าอาวาส
จะว่าน้องมากับไหน
ผู้ ผู้ใดมีเบอร์อาจารย์นิมนต์อาจารย์
ไอ้ไอ้กะทิมันไม่เลย